สูไปห้องน้ำบอ
บอบ่ไปดอก
ป้าป้าตัว
ไปโลด
เข้าสัน โอ้ยหาเมง เป็นยังเขามา สูว่าบอเดี๋ยวนี้อีเบลนะมันเปลี่ยนไปเล่นแต่โทรศัพท์แหม
เออ กูว่ามันก็เป็นต่างต่างอยู่เดะ
เออสั่งมันเถอะ ป้าป้าไปกินข้าวสัว เอาเบล มึงยังนั่งเล่นโทรศัพท์อีกอยู่บ่
แอน
มึงบ่คิดอยากไปกินข้าวเลยติ
บอ
เออ บ่อยากก็นั่งอยู่นี่ล่ะ
บ่อยาก
ป้าป้าป้า
เบลแม่ซื้อของมาให้กินมากินข้าวก่อนลูก
จ้าแม่
อย่าลืมกินนะล่ะ เออ เอาเบลไปยังยังมากินข้าวอยู่ลูกข้าแต่เล่นเกมนี่นั่นล่ะกินข้าวก่อนค่อยเล่นเกมก็ได้
บอแม่บ่ทันหิว ขอเงินแหน่เด้อ
มึงเสียเงินไปเฮ็ดหยังจะไปเติมเกมบ่
เออมาโลด
จะให้กูรู้เด้อมึงเอาเงินไปเติมเกมนะ
เออบ่ได้เติมดอกแม่ เอาเจมส์
ว่าไงมึง
ยืมตังค์หน่อยสิไม่ได้เอาตังค์มา
เอาเท่าไหร่ล่ะมึง
สองร้อยพอ
เดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้มึงสองร้อย
ขอบคุณค่ะ
ว่าไงเบล
ฮัลโหลเปมยืมตังค์หน่อย
แกจะยืมเท่าไหร่
ห้าร้อยพอมึง แม่ฉันไม่สบายฉันต้องพาแม่ไปหาหมอ
จ้า อยู่ศาลาใช่ไหม
อยู่ศาลานี่แหละเอามาให้ที่ศาลานะ
ได้ได้เดี๋ยวเอาไปให้
ขอบคุณค่ะ
จ้า
จ้า
อามือ ขอให้แม่แกหายไวๆนะ
อืมขอบคุณค่ะ
จ้า เออสู มื้อนี้อีเบลมันมายืมเงินกูเดะ มันว่าแม่มันบ่มีแรง
เดี๋ยวเด้อมึง มื้อนี้มันก็มายืมเงินกูตั้งสองร้อยเดะ
เอ้า อีเบลมันเอาเงินไปเฮ็ดหยัง กูว่าเราไปเบิ่งมันปะ
เออ ไปเบิ่งปะ
เออปะ ไปก็ดี
เอาเบลมึงเอาเงินไปเฮ็ดหยัง
มึงอย่าว่านะมึงเอาเงินไปเติมเกม
แล้วเป็นหยังมึงเฮ็ดจั่งซี้
แม่นเราจะทำไม
แล้วมึงจะคืนเงินกูบ่บัดนี้
บอกว่าท่านนี่
เอาเบลกูบ่คิดเลยนะว่ามึงสิเป็นคนแบบนี้ทำอะไรบ่รู้จักคิด
สู กูว่าเราด่ามันแรงโพดบ่
บอกว่ามันสมควรแล้วล่ะเพราะว่ามันยืมเงินสู
แต่กูก็ว่าเฮาด่ามันแรงเกินไปบ่
กูว่าคันซั้นเรานำไปเบิ่งมันบ่
ปะ
เออ ปะ
แล้ว
เบลเบลเป็นอย่างที่เบ
เป็นอย่างมึงก็คิดสันจังซี
มึงเฮ็ดจั่งซี้มึงฮู้บ่แม่มึงสิรู้สึกจั่งใดคิดถึงหน้าแม่มึงแหน่
เออมึง จังไหนพวกกูก็ฮักและเป็นห่วงมึงคือเก่าที่พวกกูด่ามึงก็ย้อนอยากเตือนสติมึงได้เบลเข้าใจบ่
ถึงตุกูสิศูนย์ให้มึงน่ะจังใดตุกูให้อภัยมึงคือเก่าเงินยืมมีกับจังใจมีกับจังใจ
เออจังขึ้นพวกกูก็ได้
กูขอบใจสุดหลายๆ
บ่เป็นหยังดอกมึงว่าแต่มึงอย่าเล่นเกมแบบนี้อีกได้บ่กูขอ
ต่อไปนี้กูจะมาเล่นอีกแล้ว
ป่าป่าบ่เป็นหยังดอกมึง บ่เป็นหยังดอกเด้อ